มาบอกกันเพื่อความภาคภูมิใจ
น้ำอะไร
แล้วน้ำ
และนี่มันโดนใจเหลือเกิน
น้ำมะนาวกินน้ำมะนาวอีกแล้ว
50 เมนูอาหารจานที่ดีที่สุดในโลก
อร่อยไหมคะกินด้วยได้ไหม
จานผัด
น้ำขวด
ผัดก็เป็นกระทะเอาผัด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 
กินด้วยได้ไหม อร่อยไหม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีพวกกงพวกแกง
อืมเปรี้ยว
ท่านผู้ชมรู้ไหมอันดับหนึ่งของโลกคืออะไร
กินหนูกินเหมือนกันเปรี้ยวก็เปรี้ยว
นี่ค่ะ
ผัดกะเพรา
เปรี้ยวจังเลย
ได้คะแนน 4.8 คะแนนนะคะ
เปรี้ยวไหมหนูเปรี้ยวไหม
อันนี้เป็นกรณีของเทปแอตลาสเหมือนเช่นเคย
แต่ว่าหนูกินเรื่องนึงก็ไม่เปรี้ยว
เป็นการ
กิน
เหรอ
ประกาศผลการจัด
เรื่องนึงก็เปรี้ยว
ลำดับรางวัล Best Stir Fry in the World
เหรอ แล้วหนู ชอบ เหรอ
มันเปรี้ยวไม่ชอบ
2023 นะคะอาหารจานผัดที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบแล้วทำไมชอบกินน้ำมะนาว
ผัดกะเพราได้คะแนนสูงที่สุดค่ะ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ
หึ
แล้วก็มีการเขียนบรรยายด้วยค่ะว่าผัด
หนูบอกว่าให้มาดู
อ๋อ ให้มาดู ดูอะไร
มาดูตรงนี้แหละ
หนูเขียนอะไรอ่ะ บอกก็บอกป้าก่อนสิ หนูเขียนตัวอะไร
หนูบอกว่าไม่ให้บอกไง
ไม่ให้บอก เอาทำไมบอกไม่ได้ มันคือกอไก่หรือว่าขอไข่หรือว่าขอขวดหรือว่าขอควาย <laughs> หรือว่ามันคือภาษาต่างดาว ป้าอ่านไม่ออก